เอาขอบคุณครับ สาวทงย่าง
ค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ เอาเป็นว่าอยู่กับ <laughs> คนที่เขาจะให้เด้อครับ นอกจากว่าเฮาพอโต เฮาจั่งบ่ต้องคำนึงถึงคนอื่นเฮาคำนึงถึงแต่ตัวเฮาเองนะครับ ว่าเฮาจะเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดเพราะว่าเฮาพอโตแต่ว่าถ้าเฮายังต้องพึ่งคนอื่น ต้องอาศัยคนอื่นเฮาก็ต้องแล้วแต่เขาเด้ เนาะเข้าใจอยู่ครับเอา หลายๆคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงนี้ เพราะว่ามันก็เป็นช่วงหน้าฝนนำ แล้วก็คนเป็นโรคปอดหลายนะครับให้ระวังนะครับปอดอักเสบนี่ ครับ คุณธนพลสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับท่านทนายพุทธเจริญครับเจ้าหน้าที่ผู้รับเสียงรับสาย FC เบิงทั่วไทยทั่วโลกครับเมื่อนี้ติดตามทาง Facebook ไลฟ์สดจากกรุงเทพ ฝากสุภาษิตครับมื้อนี้วัน ร่วมสร้างประเทศไทยนะครับ ในฐานะแรมขึ้น11ค่ำ สุขา สังคัสสะสามัคคี พระพุทธเจ้าเว้าไว้ว่าความสามัคคีของหมู่คณะ ย่อมทำให้เกิดสุข และก็แม่นความเพิ่นครับเพราะว่าความสามัคคี ถ้าบ่สามัคคีก็เกิดความแตกแยกเนาะแล้วก็อยู่ไสก็แล้วแต่บ่ว่าสิเป็นบ้านเฮาเมืองอื่น ถ้าบ่มีความสามัคคีก็จะมีความแตกแยกขึ้นมาฉะนั้นเพิ่นเลยบอกว่า พากันสุขาสังคัสสะสามัคคีไว้ว่าซั่นเนาะ ผมก็สิเว้าเรื่อง ความกตัญญูความเนรคุณความทรยศความหักหลังมันบ่มีแต่สมัยครั้งนี้มีมาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลนะครับ
ครับ
ก็คือจังว่าเมืองไทยบอกกับ เพื่อนบ้านของเฮาเนาะ บ่ว่าสิเป็นลาวเขมรพม่าอิหยังก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่า ไทยนี่ก็เคยช่วยเหลือ กัมพูชาตั้งแต่สมัยพ.ศ. 2518ตั้งแต่ สมัยสงครามเวียดไอ้ เพิ่นว่าหยังอะเขมรแดงเนาะ ตั้งแต่อพยพตามชายแดนตะขบตะเข็บตามชายแดนต่างๆก็ไทยก็ช่วยเหลือ อุ้มชูมาตลอดบ่ว่าสิเป็นประเทศใดแล้วแต่ถ้าเกิดสงครามเนาะเพิ่นก็ช่วยเหลือมาบัดนี้ ผมก็เลยว่าความ การรู้จัก ของความกตัญญู คนเป็นสมบัติของผู้ดีเพิ่นว่า วันนี้ ครั้งพุทธกาล คนที่เป็น อกตัญญูเนรคุณทรยศหักหลังหมู่อันดับหนึ่งเบอร์หนึ่งก็คือไผครับ คือเทวทัตเนาะ ท่านทนายก็เคยเบิ่งซีรีส์หนังเรื่องพระพุทธเจ้า
ครับครับ
เทวทัตอันดับหนึ่งเลยก็คือ ความโลภความมักใหญ่ใฝ่สูงฆ่าได้ทุกอย่างเทวทัตกับเทวทัตอยากได้อำนาจจากพระพุทธเจ้าลอบปลงพระชนม์พระพุทธเจ้าก็ตั้งหลายเทื่อ จ้างนักแม่นธนูไปสังหารพระองค์ก็ตั้งหลายรอบยุยงให้เจ้าชายอชาตศัตรูวางแผนไปฆ่าพ่อเจ้าของคือพระเจ้าพิมพิสาร จนพระเจ้าพิมพิสารต้องไปตายหรือว่าสิ้นพระชนม์ใน
ครับ
นะครับเป็นตัวอย่างที่บ่ดีนะครับถือว่าเป็นคนอกตัญญูเนรคุณทรยศเพราะความมักใหญ่ใฝ่สูง มันก็เลยเกิดความเป็นว่า ไม่มีมิตรแท้ และศัตรูที่ถาวรในโลกของเฮาเนาะ บางเทื่อมิตรเฮาที่ไว้ใจ เห็นหน้าซุมื้อก็ไว้ใจบ่ได้ ศัตรูที่เป็นศัตรู บางเทื่อโดนๆ ไปก็อาจจะมาเป็นมิตรกันก็ได้ ครับ ฉะนั้นเพิ่นก็เลยบอกว่า บ่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรในโลกอันนี้เนาะ อันนี้เพิ่นก็ฝากสุภาษิตไว้สั้นๆ อีกเทื่อหนึ่งครับ วิสสาสา ภยมันเวปิ เพิ่นว่าเพราะความไว้ใจภัยจึงตามมานะครับ
เอา
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ทนาย มื้อนี้แสดงความคิดเห็นร่วมสร้างประเทศไทยเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ตอนเป็นหมู่เป็นเสี่ยวเป็นคนถืกกันฮักแพงกัน มีหยังก็ให้กันเด้ แม่นบ่ล่ะ ความเป็นหมู่ ความเป็นเพื่อน ความเป็นมิตร ให้กัน ปรารถนาดีต่อกัน บัดนี้ยามซังกัน ยามขมกัน ครับ ถ้าเป็นเด็กน้อยมันก็ขอเอาของคืน ข้อยให้ตุ๊กตาเจ้า เอามาคืนข้อย ข้อยเซาให้แล้ว บ่ได้นั่ง มึงดีปานใดกู
เสริมนิดนึง ท่านทนายบอกไปหนึ่งหั้นก็คือ ทิ้งท้ายไว้ช่วงท้ายรายการ พระพุทธเจ้าว่าผู้ที่ให้ภัย ผู้ที่ใส่ร้ายเฮาเร็วที่สุดก็คือผู้คนใกล้ชิด ถ้าเป็นพระเพิ่นก็สิเปรียบเสมือนให้ระวังคนใกล้ชิด คือพวกโยมอุปถัมภ์อุปัฏฐากนี่นะ พวกที่จะทำลายเราง่ายที่สุดก็คือคนใกล้ชิด คนใกล้ตัวเนาะ ฉะนั้นอย่าไว้ใจทาง อย่าไว้ใจคน มันจะจนใจตนเนาะ
เอา ขอบคุณ ขอบคุณ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ เอากันไว้ซะก่อนแบบผมว่าเด้อ ฮักกันประเทศไทย คนในประเทศต้องสามัคคีกัน เบิ่งกันซะก่อน อิหยังก็เอาไว้เว้ากันทีหลัง เรื่องภายในของเฮานั่น เรื่องที่เฮาจะต้องต่อกรต่อมือกับคู่กรณีนะ เอาให้ดีๆ ซะก่อน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนาะ เอาเวลาเบิดครับ ลาพี่น้องจั่งพ้อกัน สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ